สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้จะพามาดูยืดถาวร พร้อมซ่อมบำรุงเส้นผม สังเกตนะว่าหัวนี้มีผม 2 แบบเลย คือด้านบนหยิกธรรมชาติ หยิกมากๆ ใช้ยืดขั้นตอนเดียว 140% และปลายผมเนี่ยผ่านการฟอกมา 1 รอบ แล้วก็ไปดัด ดัดเสร็จฟอก ฟอกเสร็จดัดอีก ผมมันก็เลยกลายเป็นผมเปื่อยหมดเลย เราจะเริ่มจากการใช้ครีมยืดขั้นตอนเดียว 140% ตัวนี้ผสมร่วมกับสเต็มเซลล์ของ NRKS อัตราส่วนตามในคลิปได้เลยเนาะ แล้วก็เราจะยืดในส่วนด้านบนก่อน ด้านล่างเราจะเว้นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราดูกันทีละ step นะ ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยเราใส่ไปอยู่ที่ 5 ml ประมาณ 5 ml เนาะ แล้วก็ผสมรวมให้เข้ากันได้เลย แค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราลง น้ำยายืดบนเส้นผม เราจะมีการแบ่ง ทำงานเป็น 2 ส่วน เราจะไม่ลงคนจรดปลาย ไม่งั้นปลายจะช็อตกว่าเดิม ปลายอาจจะเปื่อยและร่วงได้เนาะ ทีนี้การลงครีมยืดเนี่ย ลงแบบ basic เลย เราจะลงแค่ในส่วนด้านบน สังเกตว่าเราจะไม่ได้ลงถึงปลายผมเนาะ เราจะลงแค่ผมที่งอกมาใหม่ ส่วนปลายเนี่ยเราจะเว้นเอาไว้เลย เราจะไม่ไปยุ่งกับเขา ไม่ให้เกิดการเปราะการช้ำหรือการเปื่อยเป็นวุ้นกว่าเดิม เพราะว่าปลายผมลูกค้าต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวฟอกเดี๋ยวดัดเดี๋ยวฟอกเดี๋ยวดัด ฝืนผมจนเกินไปจนผมมันเปื่อย เราก็จะลงแบบนี้ในลักษณะ step แบบนี้เลยจ้า หลังจากผ่านไป 20 นาที เราจะมาเช็คความยืดหยุ่นกัน สังเกตนะว่ายืด 2 ขั้นตอน ยืดขั้นตอนเดียวเช็คไม่เหมือนกัน สำหรับยืดขั้นตอนเดียวของ NRKS เนี่ย เวลาเราดึงจาก 1 ส่วนที่จับมาเนี่ยต้องยืดหยุ่นให้ได้ 10 เท่าหรือ 10 ส่วน สังเกตนะว่าในภาพเนี่ยเราจะขมวด 1 รอบแล้วก็ดึง มันจะยืดหยุ่นเหมือนหมากฝรั่ง ถ้าเป็น 2 ขั้นตอนยืดได้ 10 เท่าแสดงว่าผมพังแล้ว แต่ถ้าเป็นยืดขั้นตอนเดียวต้องดึงให้ได้ 10 เท่า หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด พอล้างสะอาดเสร็จเราก็หมักด้วยตัวบำรุง ตามที่เราเห็นสมควรว่าอยากจะหมักตัวไหนได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหา เราก็ล้างผมให้สะอาด ย้ำนะว่าต้องล้างให้สะอาด ล้างนานหน่อยก็ได้ หรือจะล้างเร็วก็ได้ ขออย่างเดียวคือให้สะอาด ไม่เอาน้ำยายืดให้มันเหลือตกค้างนะเพราะว่าน้ำยายืดมันไม่มีการหยุดการทำงาน
หลังจากล้างเสร็จแล้วเนี่ยปิดผมหมาดๆเสร็จปุ๊บ ที่ร้านจะใช้เป็นทรีทเมนต์กระปุกทองเพราะมันทำให้พันธผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นทั้งกรอบนอกและกรอบใน
มันทำงานของมันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการล้างให้สะอาด เป็นผลดีที่สุดเนาะโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันต่อได้เลยจ้า
เราก็จะหมักในส่วนปลายผมด้วย
แล้วก็ขมวดจากปลายผมเนี่ยมาด้านบน แล้วก็ใช้มือเนี่ยขยุ่มขยุ่มเอา ไม่ต้องเกานะ ใช้มือแค่ขยุ่มเอา ตัวเนี้ยเป็นทรีทเมนท์ที่ทำให้พันธะผมเกิดความแข็งแรงขึ้น ยิ่งใช้บ่อย ยิ่งทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเป็นเท่าตัว เราหมักแค่แป๊บเดียวพอขยุ่มขยุ่มหลังจากนั้นเนี่ยล้างน้ำเปล่าให้สะอาดได้เลย แล้วเราจะเริ่มทำ step ต่อไปกัน เดี๋ยวลองดูเนาะว่าทำยังไงถึงออกมาแล้วผลลัพธ์สวยนะจ๊ะ ใน step ต่อไปเนี่ยเราจะมาลงเคราติน NRKS หรือที่เราเรียกกันว่าเคราตินสูตรดั้งเดิม สังเกตนะว่าเคราตินร้านเราเนี่ยจะลงเหมือนครีมยืดนั่นคือชุ่มฉ่ำแต่ไม่ไหลตกพื้นและไม่ใส่จิ้มเว้นจิ้มเว้นแล้วลูด ปริมาณเคราตินของ NRKS ถ้าใส่น้อย ผลลัพธ์ความตรงจะได้ไม่ 100% สังเกตนะว่าตอนเราลงเนี่ยเราใส่ชุ่มมาก เคราตินของที่ร้านเราไม่ใช่เคราตินสดและไม่ใช่เคราตินเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงชุ่มได้ลงฉ่ำได้เป่าแห้งจะเหมือนลูกค้ามาสระเป่าแห้ง จะไม่ทิ้งเหนียว ไม่ทิ้งความมัน ไม่ทิ้งความฝืด ไม่ทิ้งความกระด้าง เป่าแห้งแห้งสนิทรีดง่าย ไม่ติดขัดปัญหาแน่นอน สังเกตนะว่าป้ายชุ่มๆป้ายให้ชุ่มๆได้เลยนี่ แล้วเราก็หวีให้เส้นมันเรียงตัว สังเกตเอาตาสองตาเรามองเข้าไปที่พื้นผม ถ้ารู้ว่าตรงไหนมันไม่ฉ่ำเติมมันลงไปให้ฉ่ำ ให้ฉ่ำได้เลย ไม่ต้องใส่บาง เคราตินของเราไม่ต้องเอาไปล้างออกก่อนครึ่งนึงแล้วเอามาเป่านะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนเนาะ เราจะใช้วิธีการทำแบบนี้ มันจะได้ความตรงที่ 100% เมื่อใส่เคราตินน้อย เวลาเราเป่าหรือเราหนีบเนี่ย ความร้อนมันไปจี้เคราติน เคราตินก็จะระเหยมาเป็นควัน ทีนี้เดี๋ยวเคราตินมันจะเกาะผมน้อย ให้เราใส่ชุ่มฉ่ำได้เลย เพราะยังไงเป่าแห้งแห้งแน่นอนจ้า หลังจากลงเคราตินเนี่ยเราจะลงตั้งแต่โคนจรดปลาย เราจะบำรุงทั้งผมที่งอกมาใหม่ด้วย และส่วนปลายที่ผ่านการฟอกมาถึง2ครั้งด้วย ลงเสร็จปุ๊บ หวีให้ผมเรียงเส้นให้สวย หวีให้ผมเรียงเส้นให้สวยนะ ย้ำนะ หวีให้เรียงเส้นให้สวยเลย เวลาเราหนีบ เวลาเราเป่ามันง่าย แล้วก็สังเกตว่าเวลาลงไปเนี่ย ลองทำมือแบบในภาพ คือสะบัดผมให้มันเป็นคลื่นเหมือนคลื่นน้ำ ถ้าขึ้นเงาแบบนี้แสดงว่าฉ่ำ ขออนุญาต แจ้งก่อนนะว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเป่าแห้งให้ดูเนื่องจากมันใช้เวลา เราก็จะให้ดูว่าอันเนี้ยคือเป่าแห้งแล้ว เป่าแห้งแล้วจะแห้งสนิทแบบนี้ แห้งเหมือนลูกค้าสระผมแล้วเป่าแห้ง จะไม่หนืดไม่เหนียวไม่ฝืดไม่กระด้าง แล้วเวลาเราหนีบเนี่ยมันหนีบง่าย ทีนี้การหนีบเคราตินเนี่ยของเราสามารถหนีบได้สูงสุดเลยคือ 230 องศา ไม่ใช่ว่าหนีบไฟสูงแล้วเผาเคราตินนะ ย้ำแล้วนะว่าของเราไม่ใช่เคราตินสดและไม่ใช่ เคราตินเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉลากระบุชัดเจนว่าหนีบได้ 220 ถึง 230 ได้หมดเลย เขาระบุ 220 แต่เราอ่ะบางเคสถ้าหยิกมากใช้ 230 ได้ อย่างเคสเนี้ยมันยืดพร้อมกับเคราติน ผมที่งอกมาใหม่เนี่ยเราใช้ไฟอยู่ที่ 220 องศา ปลายผมที่ผ่านการฟอกมาถึง 2 ครั้ง ดัดสปาครั้งหนึ่งลงสีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราหนีบด้วยไฟ 210 องศา บางท่านบอกว่าใช้อยู่แต่เป็นเคราตินตัวอื่นหนีบไฟอยู่ที่ 140 160 180 หนีบได้ แต่สำหรับเคราตินในเคสเนี่ยถ้าหนีบไฟต่ำแบบนั้น มันไม่ได้ความตรง มันได้แค่ลดการชี้ฟู มันได้แค่การบำรุง เพราะความร้อนไม่ถึงย้ำเสมอว่าจะหนีบผมให้ตรงใช้ไฟอิงไฟเหมือนงานยืดถาวรเท่านั้นผมลักษณะแบบนี้ใช้ไฟส่วนปลายถึง210องศาที่ต้องใช้ไฟสูงเนี่ยเหตุผลเพราะว่าลูกค้าดัดผมเสร็จไปฟอกฟอกเสร็จแล้วกลับไปดัดใหม่จนกระทั่งผมมันพุนหมดแล้วทีเนี้ยพันธะผมอ่ะมันถูกเปลี่ยนแปลงยังมีโครงสร้างของงานดัดที่หลงเหลืออยู่เราเลยจำเป็นต้องใช้ไฟที่210องศาให้เราคิดว่าหนีบผมให้ใช้ไฟเหมือนงานยืดถาวรเนาะ ด้านบน220ปลายผมผ่านการฟอกใช้210องศาจ้าแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเมื่อหนีบเสร็จแล้วเนี่ยเส้นผมจะเรียงตัวสวยนี่เห็นไหม หนีบเสร็จสะบัดผมดูถ้าเราสะบัดผมแล้วขึ้นเงาแสดงว่าผมเรียงเส้นสวยมากๆถ้าหนีบแล้วมันตึงมันเหนียวมันหยาบมันกระด้าง อาจจะเป็นเหตุผลบางส่วนที่พี่ใช้เคราตินตัวอื่นอยู่แล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จหรืออะไรก็ตามแต่เนาะหลังจากที่เราหนีบเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาลูกค้าไปที่อ่างพรมน้ำให้ผมมันฉ่ำน้ำหน่อยนึงเนาะแล้วเอาตัวปิดงานวันนี้เราจะใช้ตัวปิดงานตัวแกลลอนนะเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ขายดีมากแล้วเราก็ชอบมาก เราจะใช้ตัว แกลลอนขาวปิดงานเคราตินเนี่ยผสมกับสเต็มเซลล์ตีให้เข้ากันแล้วก็หมักเวลาหมักแบบนี้นะขยุ่มขยุ่มขยุ่มไม่ต้องเกาเลยขยุ่มขยุ่มแล้วทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราล้างออกแค่นี้เองตัวล็อกเคราตินมันมีหน้าที่ล็อกให้เคราตินเนี่ยอยู่บนเส้นผมได้ 4-6 เดือนแต่ไม่ปิดกั้นการทำงานของเคมีในอนาคตไม่ว่าลูกค้าจะทำสีจะยืดถาวรหรือจะดัดไม่ปิดกั้นแน่นอนของเรา ไม่ใช่เคราตินที่เคลือบแล้วฝังแล้วไม่สามารถทำเคมีในอนาคตได้เคราตินของเราเนี่ยทำวันนี้พรุ่งนี้อยากดัดดัดได้ปกติเราพิสูจน์มาแล้วเราเคยไลฟ์สดให้ดูแล้วนะสบายใจได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหมักเสร็จล้างให้สะอาดพอล้างสะอาดเสร็จเป่าแห้งเลย เป่าแห้งให้ลูกค้าดูให้เห็นกับตากับตาว่าเคราตินของเราทำแล้วตรงนี่คือการรับประกันงานในร้านเราลูกค้ากลับไปสระกี่ครั้งก็ยังตรงผมลักษณะนี้เนี่ยถ้ามันช้ำมากความคงทนก็จะลดน้อยลงนะลูกค้าต้อง เข้าใจเราเราต้องอธิบายให้ชัดเจนนะจ๊ะแค่นี้เอง เป่าแห้งเสร็จตรงสวยลูกค้า happy ส่งงานกลับบ้านได้เลยหมดปัญหาเรื่องว่าทำเคราตินไม่ประสบผลสำเร็จใช้มาหลายแบรนด์แล้วไม่ตรงปกรับประกันว่าของแบรนด์ NRKS ให้ความตรงได้คล้ายการยืดผมแน่นอนสำหรับเคราตินสูตรดั้งเดิมส่วนด้านบนตรงสวยแบบถาวรได้งานยืดผมตรงและงานบำรุงไปในตัว เพราะฉะนั้นเทคนิควันนี้ที่ให้ไปเอาไป mix ปรับปรุงการใช้งานตามหน้างานได้เลยนะจ๊ะทีนี้จะได้วิธีการแก้ไขปัญหาหน้างานและระหว่างส่วนบนที่งอกมาใหม่กับปลายผมที่ผ่านการฟอกทำวิธีนี้รับประกันเป่าแห้งผมตรงสวยแน่นอนจ้า